ผมคิดว่ามัธยมจริงๆควรเป็นวัยที่ได้ลองหลายๆอย่างพอมันไม่มีโอกาสที่ทำโรงเรียนผมก็ตัดสินใจครับไปสมัครที่หนึ่งผมไปรู้จักกับคนคนหนึ่งซึ่งรู้จักตั้งแต่เด็กแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับพี่โดมด้วยนะครับผมก็แบบขอลองพี่โดมด้วยกันผมอยากลองจริงพี่อยากลองจริงพี่ผมอยากทำงานผมอยากเป็นพิธีกรผมก็พูดไปก่อนนะตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าอยากเป็นพิธีกรหรืออยากเป็นดีเจเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วพี่โดมก็บอกว่าโอเคจะมีงานพากย์ฟุตบอลฟุตซอลเนี่ยลองมาพากย์ไหมผมก็เอาเลยผมก็ตัดสินใจไปสมัครแล้วก็ได้เป็นคนพากย์นะครับปรากฏพากย์ไปผมก็รู้ครับประเมินตัวเองออกว่าผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นในวัย16กันนะเสียงบางทียังไม่ได้แตกหนุ่มออกมาเป็นแบบดีเจโซเซฟปัจจุบันด้วยนั้นนะครับแต่ว่าตอนนั้นมีความรู้เรื่องบอลเนาะดูบอลตั้งแต่เด็กด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะพากย์ได้ง่ายขึ้นผมมาแฟนแมนยูนะถ้าใครในนี้ฟังอยู่เป็นลิเวอร์พูลหรือว่าแมนซิตี้อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ <laughs> อย่าเพิ่งปิดคลิป สวัสดีด้วยครับนี่คือ sucksave EP ที่ 2 เป็นไงบ้างทุกคนผมนี่แบบชอบมากเลยการที่แบบว่ามานั่งบอกว่านี่คือ EP 2 EP 3 อะไรเงี้ยมันดูแบบไปกันเรื่อยๆดีอ่ะมันดูมีทิศทางมีนะผมชอบและไงก็ตามนะครับคนดูฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามติดจามให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ไอตีตาเล็กคนนี้ด้วยจะขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้จริงๆเนี่ยผมจริงมีคนชอบทัก direct message ใน IG ผมเยอะมากนะครับมาถามผมว่าทำไมผมเนี่ยเวลาผมตั้งชื่อในโซเชียลเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น Twitter IG หรือ Facebook ก็อาจจะใช่ด้วยนะฮะหรือแม้กระทั่ง TikTok เลยเงี้ยผมจะตั้งชื่อว่า sosave ใช่ไหมหรือไม่ก็ djsosave ไปเลยอะไรเงี้ยแต่ทำไมเวลาทำช่องอย่างไอช่อง stream ผมใน Facebook ก็ sucksave YouTube อะไรที่คนดูอยู่เนี่ยก็เป็นช่อง YouTube ที่ชื่อว่า sucksave ใช่ไหมทำไมถึงไม่ตั้งแบบ sosave ไปเลยทำไมต้องเป็น sucksave ใช่ไหมครับวันนี้ EP นี้ก็เลยตั้งใจครับอยากพูดเรื่องที่มาของคำที่ชื่อว่า sucksave นั่นเองเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมภูมิใจมากๆกับชื่อนี้นะฮะจริงๆกว่านั้นนะ EP นี้ผมควรจะใส่เสื้อ sucksave ใน EP ที่แล้วด้วยซ้ำแต่เชื่อไหมผมไม่ได้ซักครับ <laughs> เอาเสื้อนี้ไปก่อนนะ I am here ยังอยู่นี่I am here ไปก่อนที่มาของชื่อ sucksave ผมชอบมากครับทุกคนครับถ้าย้อนกลับไปชื่อ sucksave นี้มันมาตอนที่ผมทำ stand up comedy หรือว่าที่บ้านเราชอบเรียกว่าเดี่ยวไมโครโฟนนะฮะตอนสมัยผมทำ thesis แล้วเราก็นั่งประชุมกันเกี่ยวกับชื่อของการแสดงคือมันจะต้องมีชื่อการแสดงนึกออกไหมอย่างพี่โน้ตอุดมเนี่ยก็จะใช้ชื่อว่าเดี่ยวไมโครโฟนอย่างนันเน็กก็จะเป็น The Naked Show อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดชื่อกับตอนนั้นโปรดิวเซอร์ทีมงานครีเอทีฟอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเราจะตั้งชื่อโชว์ชนิดเนี้ยว่าอะไรดีปรากฏว่าก็มีโปรดิวเซอร์อยากตั้งชื่อมันว่า sucksave ผมฟังคำแรกเลยนะครั้งแรกเลยผมไม่ชอบผมปัดตกเลยนะผมรู้สึกว่า sucksave มันดูแบบไอ้ห่วยเซฟเนาะดูเป็นคำที่เหมือนด่าเราเองอ่ะหรือไม่ก็แบบว่าบางทีเขามองอีกแง่มุมนึงก็เป็นสองแง่สองง่ามได้ใช่ไหม sucksave อะไรเงี้ยปรากฏว่าโปรดิวเซอร์ก็บอกว่าจริงๆ sucksave อะมันล้ออยู่กับคำคำหนึ่งที่คิดว่าเซฟน่าจะชอบนั่นก็คือคำว่า success ที่แปลว่าความสำเร็จผมก็เลยรู้สึกว่า sucksave กับ success มันดูคล้องกันดีแล้วรู้สึกว่าผมชอบอะไรที่มันเป็นความสำเร็จมากๆผมก็เลยเอาชื่อนี้มาเป็นชื่อโชว์แล้วก็กลายมาเป็นชื่อช่องในที่สุดถามว่าทำไมผมถึงแบบภูมิใจขนาดนั้นย้อนกลับไปแบบปักหมุดที่สุดเลยนะช่วงประมาณแบบก่อนที่จะอยู่ม.4 อ่ะก่อนที่จะเข้าม.ปลายอ่ะผมเป็นคนที่แบบพูดจาไม่รู้เรื่องพูดไม่เก่งมาก่อนเลยอ่ะถ้าย้อนกลับไปถามแม่ผมมีกล้องมาสัมภาษณ์แม่แล้วถามว่าไอเด็กคนนี้เป็นยังไงเนี่ยแม่ผมจะพูดเลยว่าอีเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องขนาดว่าผมจะไปซื้อทุเรียนให้แม่เนี่ยแม่ผมยังไม่ให้ไปนะกลัวผมคุยกับแม่ค้าไม่รู้เรื่อง <laughs> เฮ้ยจริงๆอันนี้จริงมากเลยนะในครอบครัวบ้านผมก็จะรู้หมดว่าผมเป็นคนแบบพูดจาแบบพูดไม่รู้เรื่องอ่ะพูดไม่เก่งแล้วบางทีก็แบบถามคำตอบคำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนช่างพูดมาก่อนนะครับซึ่งนั่นคือจุดปักหมุดผมหลังจากก่อนที่จะม.4 เนี่ยผมเป็นแบบนี้มาตลอดเลยจนมาตอนถึงม.4 เนี่ยก่อนที่จะเข้าม.4 มันมีจุดเปลี่ยนอยู่หลายจุดเปลี่ยนในชีวิตเลยนะฮะเริ่มต้นจากการที่ผมเจอรักครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่าพอเจอรักครั้งแรกแล้วก็ผิดหวังเนี่ยมันก็ทำให้ผมประเมินตัวเองคร่าวๆในตอนนั้นว่าแบบคงจะแบบไม่ได้พูดหรอหรือว่าเป็นคนที่ไม่พูดกับเขาหรือเปล่าหรือเป็นคนที่แบบเข้าสังคมไม่เก่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าประเมินจากตอนนี้ก็คงใช่แบบ 100% เลยว่าผมเป็นคนพูดไม่เก่งแล้วก็เข้าสังคมไม่ได้เท่ากับว่าผมก็จะมีจุดบกพร่องในเรื่องแบบนี้ซึ่งตอนนั้นผมก็ประเมินเป็นคร่าวๆแบบนี้แหละแล้วก็พอเติบโตมาขึ้นม.4 ปุ๊บผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ดูอยู่ตอนนี้มันจะมีวิชาภาษาไทย ซึ่งมันจะมีการสอบพูดหน้าห้องผมโรงเรียนผมก็มีวิชาสอบแบบนั้นปรากฏว่าการสอบมันง่ายมากทุกคนคือเดินขึ้นไปเนี่ยสมมติตรงนี้คือข้างหน้าห้องใช่ไหมเดินขึ้นไปตรงหน้าห้องแล้วก็ถือไมโครโฟนพูดอะไรก็ได้พูดอะไรก็ได้เลยจะบอกว่าวันนี้ผมแบบเดินไปข้างหน้าบ้านเจอหมาหมาเห่าผมเลยเดินกลับมาบ้านครับเพราะว่าหมามันเห่าผมกลัวหมาจบคะแนนเต็มเลยง่ายมากชื่อผมมาชื่อว่าอัจฉริออ่างนำหน้าผมเป็นคนสุดท้ายที่จะต้องเดินออกไปพูดหน้าห้องปรากฏว่าเขาก็เรียกผมอัจฉริแล้วก็เดินขึ้นไปรับไมค์จากอาจารย์แล้วก็มองไปเห็นบริบทรอบข้างที่ทุกคน50กับ60คนเนี่ยสายตาคนละคู่อ่ะบางคนใส่แว่นแต่สีตาหรือเปล่าผมไม่รู้นะมันเยอะมากจ้องมองมาที่เราอะทุกคนที่แบบ present ไม่เป็นหรือมีความประหม่าอยู่น่าจะเข้าใจในอารมณ์หนึ่งอะที่แบบ มันจะมวนท้องมันจะแขนขามันจะสั่นนิดๆหน่อยๆบางทีหนักเลยมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วจากนั้นผมก็เงียบตลอดประมาณสัก 2-3 นาทีจนอาจารย์เนี่ยถ้าเป็นภาษาแบบภาพยนตร์ก็คือแบบสั่ง cut นะฮะปรากฏว่าผมก็ได้0ครับในการสอบพูดหน้าห้องครั้งนั้นกลายเป็นแบบปม2ต่อ ที่มาจากเรื่องราวครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าปมเนี้ยมันแบบน่าสนใจมากตรงที่ว่าเฮ้ยทำไมผมถึงไม่กล้าที่จะพูดกับคนอื่นมากขนาดนั้นมันยากยังไงวะมันไม่ต้องพูดกับหน้าห้องหรือพูดในสาธารณะก็ได้ขอให้พูดกับคนให้ออกอะทำไมมันพูดยากขนาดนั้นวะผมก็ตัดสินใจเอาวะลองกันสักตั้งหนึ่งผมตัดสินใจครับไปสมัครดีเจโรงเรียนผมก็ไปสมัครครับกับเพื่อนคนหนึ่งจำไม่ได้ว่าพูดอะไรนะในวันนั้นน่ะแต่พูดเสร็จไมค์เดียวปุ๊บเราได้ออกเลย <laughs> โดนไล่ออกเลยคือแม่งแบบเป็นครั้งเดียวแม่งที่แบบผมได้แตะคำว่าดีเจอะแล้วไม่ได้แตะอีกเลยเพราะว่าก็ไม่ได้กลับมาอย่างถาวรนะฮะก็ยิ่งเป็นปมในใจบวกเข้าไปอีกว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่ามันทำไม่ได้สักทีวะทำไมมันยากจังวะก็เลยเก็บเป็นปมในใจข้อที่3เกิดขึ้นเนี่ยพอหลังจากนั้นไม่นานครับ ก็เริ่มอยากจะออกเพราะว่าในโรงเรียนก็มันไม่ได้มีงานมากส่วนใหญ่งานในโรงเรียนผมเชื่อว่าก็จะมีพิธีกรประจำโรงเรียนใช่ไหมการจะหยิบเอาตัวเองออกไปบ้างมันต้องอาศัยอะไรเยอะแยะมากครับมันไม่ได้มีใครให้มันลองอะไรง่ายๆแม้ว่ามันจะเป็นมัธยมก็ตามผมคิดว่ามัธยมจริงๆควรเป็นวัยที่ได้ลองหลายๆอย่างพอมันไม่มีโอกาสที่ทำโรงเรียนผมก็ตัดสินใจครับไปสมัครที่หนึ่งผมไปรู้จักกับคนคนหนึ่งซึ่งรู้จักตั้งแต่เด็กแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับพี่โดมด้วยนะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเป็นบุคลากรที่บ้านกล้วยไม้ตรงใกล้ๆกับท้องฟ้าจำลองเอกมัยจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มีกีฬาฟุตซอลฟุตบอลมีสนามเทนนิสมีปีนผาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นบุคลากรในนั้นปรากฏว่าในบ้านกล้วยเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะการแข่งขันฟุตซอลพอดีผมก็แบบขอลองพี่โดมด้วยกันผมอยากลองจริงพี่อยากลองจริงพี่ผมอยากทำงานผมอยากเป็นพิธีกรผมก็พูดไปก่อนนะตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าอยากเป็นพิธีกรหรืออยากเป็นดีเจเท่าไหร่นะเสร็จแล้วพี่โดมก็บอกว่าโอเคจะมีงานภาคฟุตบอลฟุตซอลเนี่ยลองมาพากไหมผมก็เอาเลยผมก็ตัดสินใจไปสมัครแล้วก็ได้เป็นคนพากนะครับปรากฏพากไปผมก็รู้ครับประเมินตัวเองออกว่าผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นในวัย16กันนะเสียงบางทียังไม่ได้แตกหนุ่มออกมาเป็นแบบดีเจโซเซฟปัจจุบันด้วยนั้นนะครับแต่ว่าตอนนั้นมีความรู้เรื่องบอลเนาะดูบอลตั้งแต่เด็กด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะพากได้ง่ายขึ้นผมมาแฟนแมนยูนะถ้าใครในนี้ฟังอยู่เป็นลิเวอร์พูลหรือว่าแมนซิตี้อย่าเพิ่งปิดคลิปนะ <laughs> อย่าเพิ่งปิดคลิปฟังกันไปก่อนนะครับฟังกันไปก่อนนั่นแหละก็เลยลองไปพูดนี่เป็นงานแรกที่ผมได้ลองพูดแบบจบงานนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีกำลังใจมากขึ้นครับก็ไปตัดสินใจ เป็นแบบว่าส่วนหนึ่งในพิธีกรงานวันเด็ก1งาน2งานอะไรเงี้ยน่าจะงานเดียวมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะในงานวันเด็กงานแล้วก็ทำไว้แย่มากเพราะผมก็ประหม่าตื่นเต้นเพราะมันก็มีผู้ปกครองเยอะใช่ไหมผู้ปกครองคนหนึ่งก็เดินออกมาบอกผมว่าใครเป็นพิธีกรไม่สนุกเลยน่าเบื่อมากอะไรเงี้ยก็ทำนองนี้ก็เสียใจนะฮะแต่ว่าผมก็ยังไม่ยอมแพ้ผมก็ตัดสินใจครับเริ่มกันใหม่ผมไปซื้อคอมพิวเตอร์อยู่เครื่องหนึ่งแล้วก็ไปซื้อหูฟังถูกๆแล้วก็ไมโครโฟนที่มันยื่นเงี้ย ช่วงนั้นก็ดีเจกระหึ่มมากนะช่วงเป็นช่วง peak ของวิทยุจริงๆอ่ะคนต้องฟังวิทยุเป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยผมก็ฟังด้วยนะฮะสามแยกปากหวานรายการโตขึ้นมาหน่อยก็มีอาตุยอาไก่ตุยกุยเคียอย่างเงี้ยผมฟังตลอดนะชอบรายการ talk มากแต่ว่าส่วนหนึ่งผมก็ชอบฟังเพลงด้วยก็เลยตัดสินใจทำเทปครับอยู่ที่บ้านด้วยอุปกรณ์เหล่านั้นอัดเสียงผ่านคอมนะฮะอัดเป็นดีเจเล่นๆเหมือนแบบเลียนแบบดีเจจริงๆอ่ะผมก็อัดเทปครับวิธีการอัดผมง่ายมากผมมองไปที่หน้าต่างเห็นว่ามันฝนตกเว้ยผมก็เปิดเพลงพี่เบิร์ดเอาไว้นี่เล่าสู่กันฟังนะฮะจากพี่เบิร์ดธงชัยนะฮะวันนี้ฝนตกนะฮะอย่าลืมพกเสื้อกันฝนด้วยนะฮะอ่ะหันกลับไปใหม่เทป2ฝนตกอีก อันนี้เพลงฝนตกที่หน้าต่างนะครับ วันนี้ฝนตกนะฮะอย่าลืมพกร่มด้วยนะฮะคือวนอยู่แค่นี้เอาให้ตัวเองรอดไปเรื่อยๆอยากฝึกพูดพูดไปพูดมาเท่าที่ผมจำได้เนี่ยมันจบอยู่ที่ประมาณตั้งแต่ม.5 ถึงม.6 ก่อนเข้ามหาลัยมันจบอยู่ที่ 2,460 เทปเยอะมากผมตกใจมากตอนที่แบบเข้ามหาลัยมาสักพักหนึ่งกลับมาดูเทปใน External อ่ะแล้วเลขมัน 2,460 อ่ะคือเยอะมากเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มาผมมองว่ามันไม่ได้ได้ความเก่งมาเลยนะมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแล้วปัจจุบันผมก็เชื่อว่าผมไม่ได้เก่งหรอกมันแบบต้องศึกษามากมากกว่านี้ณวันนั้นที่ทำ 2,460 เทปคิดว่าตอนโตมาสิ่งที่ได้คือผมพูดลื่นขึ้นย้อนกลับไปผมไปสมัคร PJ ด้วย PJ อ่ะมันเหมือนเป็น DJ ครับในรูปแบบคอมพิวเตอร์ในแบบออนไลน์เว็บไซต์อ่ะสมัยก่อนมันจะมีเว็บบอร์ดแล้วก็จะแบบมีช่องเล็กๆให้มีแบบเหมือนเป็นข้อความอ่ะเหมือนเป็นเว็บบอร์ดอ่ะให้เล่นกันแล้วมันจะมีวิทยุออนไลน์อยู่ตรงนั้นอ่ะในเว็บไซต์อ่ะผมก็ไปสมัครใช้ชื่อว่า DJ เปรี้ยวหวานก็เละเทะครับอยู่มาไม่เกินแบบ2-3 ครั้งมั้ง 2-3 วันน่ะก็โดนไล่ออกอย่างเป็นทางการนะฮะในตอนนั้นจำชื่อว่าน่าจะเป็นเว็บไซต์ขาวแดง .net ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีอยู่ป่ะนะพอทำ PJ เสร็จแล้วก็ DJ ใช่ไหมครับพอช่วงทำ DJ เยอะๆเยอะๆประมาณแบบหลายเทปแล้วเนี่ยผมก็เริ่มรู้ฮะว่าตัวเองอยากลองสายงานนี้ฮะอยากลองทำอยากเป็นพิธีกรอยากเป็น DJ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเดี่ยว8เนี่ยมันดังมากตอนแม่งยากมากนะการที่จะเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้มันตลกมันไม่ใช่แบบง่ายอ่ะมันยากมากเลยนะครับมันยากมากกับการเล่าเรื่องที่แบบเรื่องธรรมดาที่ใครก็เล่าได้แต่เล่าให้สนุกเรื่องยากมากแต่ว่าตอนนั้นด้วยความใสๆเลยก็รู้สึกว่าอยากลองรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ดีแล้วก็น่าจะเป็น achievement ที่ดีของชีวิตนะฮะตัดสินใจก่อนเข้ามหาลัยครับเขียนความฝันทั้งหมดเอาไว้7ข้อ2ในนั้นก็คือการเล่น stand up comedy ด้วยเวทีตัวเองและก็ DJ ของ EFM เพราะว่าผมเป็นแฟนคลับของ EFM ของ atime อยู่แล้วเป็นแฟนคลับชนิดว่าเคยขึ้นไปบนตึกอะช่วงม.5 ม.6 อะเคยขึ้นไปบนตึก atime เว้ยแล้วผมก็อยากไปถ่ายรูปกับป้ายแต่ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้แล้วมันจะมีพี่รปภ.คนหนึ่งข้างหน้าดุมากแบบไม่เข้าไม่ได้ใครจะถ่ายรูปต้องจำกัดกี่คนอย่าพูดอย่างนี้แต่ผมก็เข้าใจระบบนะเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีแต่สุดท้ายแล้วผมก็ขอจนพี่เขาอ่อนใจฮะสุดท้ายก็ได้ถ่าย รูปภาพนั้นไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งครับรูปภาพนั้นจะมีค่าผมมากเพราะว่าผมได้ถ่ายโดยที่แบบไม่ต้องไปขอร้อง <laughs> ให้ผมถ่ายแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ได้ถ่ายแบบเงียบๆคนเดียวแล้วก็มาโชว์ใน IG เอานะฮะก็เป็นภาพที่ภูมิใจในชีวิตเหมือนกันนะฮะหลังจากนั้นก็เข้ามหาลัยไป แล้วก็เริ่มขอคนรุ่นนี่นั่นเป็นพิธีกรเรื่อยๆครับก็ฝึกมาเรื่อยๆโดนด่าบ้างคอตกกลับบ้านบ้างเพราะว่ามันไม่ work หรืออะไรเงี้ยมาเรื่อยๆเลยนะฮะจนมีโอกาสได้นอกจากได้เป็นพิธีกรมหาลัยแล้วก็ได้เป็นพิธีกรแบบข้างนอกบ้างตามบริษัทต่างๆหรือแม้กระทั่งแบบงานล่าสุดก่อนจะตอนปี 4 ผมก็เป็น fan meet ขององค์ซังอูนะฮะก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ทางงานเขาให้โอกาสเด็กตัวน้อยๆที่แบบ no name ไม่มีอะไรตอนนั้นยังไม่เป็น EFM ด้วยนะฮะไม่มีอะไรเลยครับไม่มีผลงานอะไรเลยได้มีโอกาสได้สัมผัสงานระดับนั้นนะฮะกับบุคคลที่แบบโอ้โห ทั่วโลกรู้จักอะไรเงี้ยผมก็ขอบคุณมากนะฮะสิ่งที่ผมได้มาตลอดหลายปีนั่นก็คือเราต้องกล้าบอกในสิ่งที่เราอยากจะทำมาตลอดแล้วเสนอว่าอยากจะทำจริงๆต่อกับคนที่ให้โอกาสเราต้องใช้คำนี้กับคนที่คิดว่าเขาจะให้โอกาสเรามีหลายคนชอบพิมพ์มาหาผมบอกว่าโอ้โหดูเป็นคนพูดเก่งพูดเก่งได้เดี๋ยวแบบไม่มีเลยนะฮะผมเริ่มมาจากศูนย์เลยเป็นคนที่ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะแต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมีมาตลอดนั่นก็คือแบบความแสวงหาบางอย่างงานเล็กงานน้อยผมไม่เคยเกลียดเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าอาจจะทำให้คุณได้รู้จักคำว่า success มากขึ้นแล้วก็ไขข้องใจเพราะว่าในไลฟ์เนี่ยชอบมีคนถามนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ครับหรือถ้าไม่เป็นแรงบันดาลใจเลยก็อย่างน้อยได้รู้จักกันเพิ่มขึ้นเนาะวันนี้นี่คือ sucksave EP 2 ครับกับ sucksave มันคือใคร <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณที่ฟังกันจนถึงวินาทีนี้นะ EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามให้กับไอตีตาเล็กด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย